Passive Way Story Series สอง เล่าเรื่องลงทุนให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับผมพ็อกอนนท์ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับมาสู่ Passive Way Story Series สอง รายการพอดแคสต์ที่จะทำให้การลงทุนของคุณเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น ต้องบอกว่าดีใจมากนะครับที่ได้กลับมาเล่าเรื่องราวการลงทุนสนุกๆพร้อมสาระดีๆให้ทุกคนได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งหวังว่าจะยังจำกันได้อยู่นะครับ Passive Way Story ซีรีส์แรกจะเกี่ยวกับ แปด เซียนแห่ง Wall Street พร้อมเรื่องราวของ แปด นักลงทุนที่คุณไม่ควรพลาด และทำให้คุณได้พื้นฐานการลงทุนจากการฟังเรื่องราวนี้ด้วย อย่าลืมไปฟังกันนะครับ สำหรับ Passive Way Story ซีรีส์สอง เรื่องราวต่างๆจะกว้างขึ้นไปอีก เป็นเรื่องราวน่าเหลือเชื่อที่เคยเกิดขึ้นมาในตลาดหุ้นที่ไม่ได้จำกัดแค่ใน Wall Street เท่านั้น แต่ผมจะไม่ลืมนะครับที่จะให้ความรู้และก็ข้อคิดที่ได้จากการฟังเรื่องราวแต่ละเรื่องอย่างแน่นอนครับ Passive Way Story ซีรีส์สอง ตอนที่หนึ่งนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอัจฉริยะของโลกคนหนึ่งที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวนี้กัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ติดตามเราเอาไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราว Passive Way Story ที่เราตั้งใจเรียบเรียงมาเล่าให้คุณได้ฟังในครั้งต่อๆไป และเป็นกำลังใจสำคัญให้ผมด้วยนะครับคนที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เขาเป็นทั้งนักดาราศาสตร์ นักเล่นแร่แปรธาตุ นักเทววิทยา และนักประพันธ์ชาวอังกฤษ แต่บทบาทที่ตัวเขาเป็นที่รู้จักมากที่สุดก็คือหนึ่งในนักคณิตศาสตร์และนักฟิสิกส์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของโลกใบนี้ครับ และเขาคนนั้นก็คือเซอร์ไอแซคนิวตันผู้ยิ่งใหญ่นั่นเองครับ คงปฏิเสธไม่ได้เลยว่านิวตันคือหนึ่งในอัจฉริยะที่มีความสำคัญอย่างมากต่อโลกใบนี้ แต่ด้วยบทบาทต่างๆที่ผมได้กล่าวออกไปทั้งหมดยังมีอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่านิวตันนั้นก็เป็นนักลงทุนด้วยเช่นเดียวกัน หรือจะบอกว่าเป็นนักเก็งกำไรดี เพราะตัวนิวตันเคยลงเงินจำนวนมากกับหุ้นตัวหนึ่งที่อยู่ในตลาดหุ้นสหราชอาณาจักรมาแล้ว คุณผู้ฟังคงคิดใช่ไหมครับว่าอัจฉริยะอย่างนิวตันคงทำกำไรเป็นกอบเป็นกำจากการลงทุนในตลาดหุ้นได้แน่ หากดูจากความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆของเขาแล้ว เขาน่าจะเป็นนักลงทุนชั้นแนวหน้าด้วยซ้ำแต่จริงๆแล้วมันกลับไม่ใช่แบบนั้นครับ ในวันนี้ผมจะมาเล่าถึงการติดดอยครั้งสำคัญในชีวิตของนิวตันที่กลายมาเป็นแผลฝังใจตัวเขาจนเกิดเป็นข้อห้ามว่าใครก็ตามที่มาคุยกับเขาห้ามพูดถึงเรื่องนี้เป็นอันขาดครับ ขอเริ่มจากการไปทำความรู้จักกับเซอร์ไอแซคนิวตันกันคร่าวๆก่อนดีกว่าครับนิวตันเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ทรงอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์เป็นผู้คิดค้นระบบกฎการเคลื่อนที่ที่ทุกคนเคยเรียนมายกตัวอย่างเช่น ซิกมา F เท่ากับศูนย์ หรือ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ หรือ Action เท่ากับ Reaction ครับ นิวตันเป็นชาวอังกฤษที่มีความโดดเด่นรอบด้านทั้งคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ และฟิสิกส์ เขาได้ค้นพบกฎแรงโน้มถ่วงจากการที่ลูกแอปเปิลหล่นลงมาใส่หัวตอนที่เขานั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลครับ ซึ่งมีหลักฐานด้วยว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องจริง และเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้นิวตันศึกษาเรื่องกฎแรงโน้มถ่วงต่อด้วย นิวตันเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สร้างผลงานชิ้นเอกระดับโลกเอาไว้มากมาย หรืออาจต้องบอกว่านิวตันเป็นผู้มีพระคุณของโลกใบนี้เลยก็ได้ครับ จากความอัจฉริยะของนิวตันทำให้ตัวเขานั้นได้รับการยอมรับมากมายในยุคสมัยนั้นจนถึงสมัยนี้ นิวตันได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์จนเป็นขุนนางระดับสูง และยังเป็นผู้นำในหลายองค์กรของสหราชอาณาจักรอีกด้วยครับ ข้อมูลบางที่ได้เขียนเอาไว้ว่าตอนที่นิวตันเสียชีวิตลง พิธีศพของเขาถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เทียบเท่ากษัตริย์ ร่างของเขาถูกฝังอยู่ที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ เช่นเดียวกับกษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงของอังกฤษครับ เพียงแค่ข้อมูลจากประวัติของนิวตันคุณคงเห็นแล้วว่าตัวเขาเป็นอัจฉริยะรอบด้านขนาดไหน แต่ใครจะไปคิดว่านักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกอย่างนิวตันกลับมาพลาดท่าให้กับเรื่องการลงทุนอย่างไม่น่าเชื่อ และหุ้นตัวที่ทำให้อัจฉริยะผู้นี้ติดดอยจนเกิดเป็นแผลใจคือหุ้นที่มีชื่อว่า South Sea Company ที่กลายเป็นประวัติศาสตร์การลงทุนครั้งสำคัญของโลกที่ทุกคนควรรู้ครับ สำหรับบริษัท South Sea ถูกก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสองร้อยห้าสิบสี่ หรือประมาณ สามร้อย ปีที่แล้ว โดยมีธุรกิจหลักคือการค้าทาส และได้รับสิทธิผูกขาดในการทำการค้ากับอาณานิคมของสเปนครับ แน่นอนว่าการได้รับสิทธิผูกขาดของ South Sea Company นั้นไม่ได้มาฟรีๆ แต่ได้มาจากการที่บริษัทตกลงรับภาระหนี้ของรัฐบาลอังกฤษที่เพิ่มขึ้นจากการทำสงคราม ทำให้บริษัท South Sea ต้องหาเงินมหาศาลมาใช้หนี้แทนรัฐบาลอังกฤษครับ ซึ่งวิธีหาเงินทุนที่ง่ายที่สุดคือการที่ South Sea ได้ออกหุ้นมาขายในตลาด หรือที่สมัยนี้เรียกว่าการเพิ่มทุนนั่นเองครับ ซึ่งหากผู้คนเข้าไปลงทุนกันแบบปกติก็คงจะไม่มีเรื่องน่าตื่นเต้นอะไร แต่แล้วก็เกิดเรื่องน่าเหลือเชื่อขึ้น คือในยุคประมาณ สามร้อย ปีก่อนมีการสร้างข่าวลือขึ้นมาเพื่อปั่นราคาหุ้น South Sea ให้สูงขึ้น โดยข่าวที่ถูกกุขึ้นมามีเนื้อหาประมาณว่า South Sea เป็นบริษัทที่มีคนของรัฐบาลเป็นคนวงใน และจะทำกำไรมหาศาลจากการค้ากับทวีปอเมริกาใต้ ข่าวนี้ถ้าใครอยู่ในแวดวงการลงทุนปัจจุบันคงต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนว่าเป็นความจริงหรือเปล่า แต่ในยุคสมัยนั้นไม่มีการแสดงตัวเลขงบการเงินที่แน่ชัด และตลาดหุ้นก็ถูกขับเคลื่อนไปด้วยอารมณ์ของนักลงทุนล้วนๆครับ นักลงทุนจึงแห่เข้าซื้อหุ้น South Sea กันอย่างบ้าระห่ำ ดันราคาหุ้นให้พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว และหนึ่งในนักลงทุนที่เข้าไปซื้อหุ้น South Sea ในตอนนั้นก็คืออัจฉริยะอย่างนิวตันด้วยเช่นกัน จากข้อมูลที่ถูกบันทึกเอาไว้ นิวตันเข้าลงทุนหุ้น South Sea ตอนต้นปี สองพันสองร้อยหกสิบสาม และขายในช่วงกลางปีจนทำกำไรได้มากกว่า สองหมื่น ปอนด์ ซึ่งเป็นเงินที่มหาศาลมากแล้วในสมัยนั้นครับ ถ้าคิดตามอัตราเงินเฟ้อเงินจำนวนนี้จะมีค่าประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านปอนด์ในปัจจุบันเลยทีเดียว จริงๆแล้วถ้าหากนิวตันหยุดตรงนี้แล้วเก็บกำไรไปใช้อย่างสบายใจ ทุกอย่างคงจบอย่างมีความสุขและแฮปปี้กันทุกฝ่าย แต่เรื่องราวมันกลับไม่เป็นแบบนั้นครับ ข้อมูลระบุว่านิวตันขายหุ้นไปที่ราคาประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ปอนด์ต่อหุ้น แต่หลังจากนั้นกลุ่มนักลงทุนก็ยังคงแห่ซื้อหุ้นจนดันราคาไปแตะที่ หก ร้อย แปดร้อย จนถึง หนึ่งพัน ปอนด์ต่อหุ้นครับ หลังจากนี้ทุกคนน่าจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ แม้แต่อัจฉริยะระดับโลกก็เกิดความโลภและกลัวตกรถ นิวตันตัดสินใจกลับไปลงทุนหุ้นเซาซีแบบหมดหน้าตักซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง และไม่ใช่เฉพาะส่วนที่ได้เป็นกำไรมาเท่านั้น แต่รวมไปถึงเงินที่นิวตันถอนทุนมาก่อนหน้าทั้งหมด บวกกับการขายพันธบัตรรัฐบาลที่นิวตันถือทั้งหมดครับ ข้อมูลบางสำนักได้บอกว่าจำนวนเงินที่นิวตันกลับเข้าไปลงทุนนั้นมากกว่า สองหมื่น ปอนด์มาก และจุดที่นิวตันเข้าไปลงทุนก็คือจุดสูงสุดของฟองสบู่พอดี หลังจากนั้นด้วยระยะเวลาไม่นานนัก ฟองสบู่ที่ชื่อ South Sea Company ก็แตกออกดังโพละส่งผลให้นิวตันและนักลงทุนคนอื่นๆขาดทุนกันอย่างหนัก จนสูญเงินไปมากกว่า สองหมื่น ปอนด์ จากเหตุการณ์นี้เป็นไปได้ว่านิวตันอาจสูญเสียความมั่งคั่งไปเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และกลายเป็นเรื่องราวที่ฝังใจเขาไปตลอดกาลครับ ก่อนไปฟังกันต่อผมอยากแนะนำให้คุณรู้จักกับเว็บไซต์ passive way dot com เว็บที่รวบรวมความรู้การลงทุนสนุกๆแบบเข้าใจง่ายให้กับทุกคนครับหากคุณไม่อยากพลาดพอดแคสต์ตอนใหม่กดเข้าไปที่เว็บไซต์ passive way dot com แล้วกรอกอีเมลของคุณเข้าไปในช่องสมัครรับข่าวสาร เราจะนำพอดแคสต์ตอนใหม่และความรู้การลงทุนดีๆมาเสิร์ฟให้คุณถึงที่ครับ แต่ทำไมหุ้น South Sea Company ถึงร่วงลงมาแบบตกตึกขนาดนี้ ผมขอแยกออกเป็นสองสาเหตุหลักๆ ดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง บริษัท South Sea มีการโฆษณากิจการของตัวเองเพื่อสนับสนุนการขายหุ้นเพิ่มทุนผ่านหนังสือพิมพ์ โดยส่วนที่โฆษณามีเนื้อหาที่ดูดีเกินจริงไปมาก และไม่ได้อธิบายถึงแผนธุรกิจเลย ซึ่งในช่วงเวลานั้นก็เป็นสัญญาณว่าบริษัท South Sea มีอะไรบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลแล้ว ข้อที่สอง การเข้าซื้ออย่างบ้าคลั่งของนักลงทุนจากการปั่นหุ้นการปรับตัวขึ้นของราคาหุ้นนั้นถูกเรียกว่าฟองสบู่ที่มักลอยสูงขึ้นจากพื้นเรื่อยๆ และเมื่อฟองสบู่แตกออกราคาหุ้นก็จะร่วงลงมาอย่างรวดเร็วจนทำให้นักลงทุนขายหุ้นตัดขาดทุนกันไม่ทันครับ เหตุการณ์นี้ทำให้นักลงทุนจำนวนมากขาดทุนไปพร้อมกับนิวตัน และเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ฟองสบู่ครั้งแรกๆของตลาดการเงินโลกเลยก็ว่าได้ครับ การเข้าลงทุนตามผู้อื่นในครั้งนี้ถูกเรียกกันในยุคปัจจุบันว่า โฟโม หรือ Fear of Missing Out ที่มีความหมายว่ากลัวจะไม่ได้กำไรเหมือนที่คนอื่นได้ หรือในภาษาตลาดหุ้นเรียกว่าการตกรถนั่นเองครับ อธิบายง่ายๆ คือการลงทุนจากแรงที่ขับเคลื่อนด้วยความโลภและความอิจฉานั่นเองครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้เวลาผ่านมากว่า สามร้อย ปี แต่ไม่น่าเชื่อว่าแม้แต่นักลงทุนในยุคปัจจุบันก็ยังพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งที่เคยมีบทเรียนในอดีตมาก่อนแล้ว แน่นอนครับว่านิวตันเป็นคนที่ฉลาดอย่างไม่ต้องสงสัย แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณใช้อารมณ์และอคติจากการลงทุน คุณก็ไม่ต่างจากนักลงทุนทั่วไปที่ถูกล่อเข้ากองไฟ เหมือนกับแมงเม่านั่นเองครับ สิ่งที่น่าเจ็บใจไปมากกว่านั้นคือ ในตอนแรกที่นิวตันถอนเงินออกมาจากหุ้นเซาซีและทำกำไรไปแล้วถึง สองหมื่น ปอนด์ แต่นิวตันกลับเข้าไปตามอารมณ์ของตลาดส่วนใหญ่จนผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ หลังจากเหตุการณ์นี้ใครก็ตามที่จะเข้ามาคุยกับนิวตันจะมีข้อห้ามที่รู้กันคือ ห้ามพูดเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนหรือหุ้นเซาซีเป็นอันขาด เพราะมันเป็นเหมือนบาดแผลฝังใจของนิวตันไปแล้ว และเป็นไปได้ว่าเหตุการณ์นี้อาจทำให้เขากลัวการลงทุนไปเลย แต่เรื่องราวในครั้งนี้ได้ให้บทเรียนสำคัญกับนักลงทุนทั่วโลกจนถึงปัจจุบันเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์กับการลงทุน ที่หากคุณสามารถควบคุมและเข้าใจมันจะทำให้การลงทุนของคุณดีขึ้นอย่างชัดเจน หรืออย่างน้อยก็น่าจะลงทุนได้ดีกว่านิวตันที่เข้าลงทุนอย่างหน้ามืดตามัวในหุ้นเซาซีจนเกือบหมดตัวในครั้งนี้อย่างแน่นอนครับ ต้องบอกว่าเรื่องราวการติดดอยของนิวตันในครั้งนี้ได้ถูกนำไปวิเคราะห์มากมาย เพราะมันเกิดข้อสงสัยที่ยังคาใจอยู่ว่านิวตันไม่รู้จริงๆหรือว่าราคาหุ้นเซาซีมันพุ่งสูงจนเกินมูลค่าที่แท้จริงไปแล้ว หากสังเกตการถอนออกมาครั้งแรกของนิวตันที่ สองหมื่น ปอนด์ การวิเคราะห์ในครั้งนี้อาจสรุปได้ว่านิวตันรู้ แต่กลับไม่สามารถควบคุมอารมณ์ความโลภที่เกิดขึ้นจากการลงทุนได้ครับนิวตันทำกำไรได้แล้วไปก้อนหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันหลังจากนั้นไม่นานก็มีคนที่ทำกำไรได้มากกว่านิวตันหลายเท่า และนั่นเป็นตัวผลักดันที่ทำให้อัจฉริยะผู้นี้เกิดหน้ามืดแบบไม่รู้ตัว ซึ่งอาจทำให้เกิดความคิดขึ้นมาได้ว่า มันคงจะขึ้นต่อไปเรื่อยๆแหละ และมันคงยังไม่ร่วงลงมาหรอก หุ้นเซาซีถูกซื้อเรื่อยๆ มันจะตกลงมาได้ยังไง ครั้งก่อนยังทำกำไรได้ต้อง สองหมื่น ปอนด์ ครั้งนี้ก็ทุ่มเต็มที่ไปเลยละกันทั้งหมดนี้คืออารมณ์จากการลงทุนที่ส่งผลให้นิวตันทุ่มเงินแบบเต็มที่และร่วงหล่นมาพร้อมกับฟองสบู่หุ้นเซาซี แน่นอนว่าในช่วงที่เกิดฟองสบู่แรกๆ หลายคนยังคงหวังว่ามันจะกลับขึ้นไปจุดเดิม แต่น่าเสียดายที่มันไม่เป็นแบบนั้นอีกต่อไปแล้วครับ กว่าคุณจะรู้ตัวมันก็สายเกินไป การลงทุนโดยใช้อารมณ์และความรู้สึก เช่น ความโลภ ความอิจฉา ความกลัว ย่อมไม่ส่งผลดีต่อพอร์ตของคุณอย่างแน่นอน อย่างที่คุณปู่นักลงทุนระดับโลกอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เคยพูดเอาไว้ว่าหากคุณไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของคุณได้ คุณก็ไม่สามารถควบคุมเงินของคุณได้เช่นกัน อีกบทเรียนที่คุณได้รับจากเหตุการณ์นี้คือการลงทุนควรกระจายความเสี่ยง แม้ว่าสิ่งที่คุณเลือกลงทุนจะดูเลิศเลอ perfect มากแค่ไหนก็ตาม นอกจากนิวตันจะไม่กระจายความเสี่ยงแล้วยังขายพันธบัตรรัฐบาลที่ตัวเองถือเอาไว้ทั้งหมดเพื่อมาลงทุนในหุ้นเซาซีเพียงตัวเดียวด้วย แบบนี้เรียกว่ากระจุกความเสียหายครับ เรื่องราวนี้คงเป็นบทเรียนที่สอนทุกคนอยู่เสมอว่าอย่าโลภจนมองไม่เห็นความเป็นจริงที่เกิดขึ้น แม้ว่านิวตันจะฉลาดมากแค่ไหน แต่ก็ยังหนีจากอารมณ์การลงทุนไม่พ้นครับ สุดท้ายนิวตันได้พูดถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้ว่า I can calculate the motion of heavenly bodies but not the madness of people ข้าพเจ้าสามารถคำนวณการโคจรของดวงดาวบนท้องฟ้าได้ แต่ไม่สามารถคำนวณความบ้าคลั่งของมนุษย์ได้เลย ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน Passive Way Story ซีรีส์สอง ตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Passive Way Story ซีรีส์สอง เล่าเรื่องลงทุนให้เป็นเรื่องง่าย ติดตามเราได้ที่ Facebook YouTube Blockdit Spotify Apple Podcast Google Podcast และ SoundCloud ของ Passive Way จิตตะ และ Jitta Wealth นะครับ